เจริญธรรมสำนึกดีค่ะเกาะติดสถานการณ์เทปูนลานเทียนอันหมานที่บวรราชธานีอโศกเป็นวันที่ 2 แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมรวมแรงรวมใจหรือว่าโฮมแห้งนะคะ ชาวอโศก โดยเฉพาะราชธานีอโศกแล้วก็นักเรียนสัมมาสิกขาจากสันติอโศก ราชธานีอโศกเช้านี้นะคะมีพิเศษนะคะ มีนักเรียนสัมมาสิกขาศีรษะอโศก แล้วก็ชาวชุมชนกว่า 30 คนเลยนะคะ มาช่วยกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงก่อนเที่ยง แล้วก็เพิ่งกลับไปช่วงบ่ายๆเท่านั้นเองค่ะ เรามาดูช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายก็จะเป็นคิวหรือว่ากิจกรรมของชาวชุมชนค่ะ วันนี้ก็จะมีคุ้มสีชมพูนะคะ กับคุ้มสีแดงที่แบบว่าโอ้แต่งตัวกันเต็มยศมากมากๆเลยนะคะ ทั้งกันปูน ทั้งกันร้อน แล้วก็โอ้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวกันขึ้นมาเลยนะคะ มาช่วยกันในเรื่องของเทปูน แอบกระซิบนะคะพี่เดชบอกว่าปูไวเมดเนี่ยนักเรียน2คนก็เอาอยู่พูดเบาๆนะคะ ตอนนี้เกือบ20 คนก็เอาไม่อยู่ <laughs> เรามาดูนะคะ
คืออย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาคือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ เราคนกิ้งก็กิ้งไป ไป กิ้งไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะดีดกลับมาหาเราไม่เป็นไรกิ้งไปมาอยู่ทางนี้ครับ
มางี้มาข้างใน
ครับต้องเหยียบให้ดีๆถ้าเขาตัดปุ๊บถ้าเขาปล่อยมันก็จะม้วนม้วนม้วนกลับมาหาเรา
หนักจริงเหรอหนักจริงอ่ะ ยิ่งเล็กยิ่งหนักเลยอ่ะ
บอกแล้วไงว่านั่นแหละครับนี่ของจริงของจริงมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเห็นไหมเขาใช้เครื่องม้วนมานะแต่เราใช้แรงคนยืดออกก็ได้ ออกเลยก็ได้ฮะ เดี๋ยวอยู่หลังผมก็ได้ฮะ
อยู่หลังไผ่เมืองเอาเหยียบครับหลังไผ่เมือง
คนเหยียบก็เหยียบไปนะเดี๋ยวเราจะพลิกมันขึ้น มาอยู่นี่สัก 4-5 คนเรียงกระดานตรงนั้นเราจะยกนี่ให้ เอาออกไปครับออก พี่ป้านออกครับ เรา ไป
ไปพลิกไปนั่งลง
ฝั่งรถแบบนี้สิครับจะเหยียบไปทำไมล่ะครับพี่ครับ ไม่นอนไว้ก่อนเลยนอนเลยนอนเลยครับพี่นอนเลย
มันหูหนวกคนหูหนวกบอกคนอื่นบอกคนอื่น ไอ้ปุ๋ยหูหนวก
ระวังขาครับระวังมันทิ่มนะ นะมึงอย่างนี้นะ
ดัดหน่อย
ดัดมันก็คือดัดมันเหยียบตรงโค้งมันลงอ่ะมันก็ ทีนี้เรา อยากจะไปทำอะไรก็ทำเพราะว่ามันจะไม่ดีดใส่ใครละ ปูอีกอันครับปูลงมาเลยยกม้วนใหม่ปูมาเลย
เป็นกิจกรรมที่เห็นแล้วน่าเอ็นดูกันมากค่ะ ที่พวกเราเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันจริง ๆนะคะ แผ่นแรกนี้นะคะ สุรเดชเขาก็ได้มาบอกแล้วนะคะ ถึงวิธีการปูเป็นตัวอย่างแล้วค่ะ พอสุรเดชบอกเป็นตัวอย่างเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็เป็นคิวของชาวชุมชนที่จะปูกันเองนะคะ จะดูสิคะมีความสนุกสนาน ความเห็นต่างๆมากมายเนี่ย จะเหมือนกับอาจารย์สุรเดชที่สอนไปสักครู่หรือเปล่านะคะ
ปล่อยแล้วจับด้วยนะคะ เดี๋ยวมันดีด จับไว้ด้วยนะคะ จับไว้ด้วยเดี๋ยวมันดีด โอเค
เพราะว่าการปูไวเมดนะคะไวเมดก็คือจะเป็นม้วน เหล็กเส้นนี้ค่ะ ก็ต้องมาคลี่ออก พอคลี่ออกแล้วก็จะมากลับด้าน เพื่อที่จะไม่ให้ไวเมดนั้นดีดกลับมานะคะ ดูหลักสูตรนะคะ ว่าจะเป๊ะเหมือนที่อาจารย์สุรเดชบอกหรือเปล่า เพราะว่า แผ่นแรกที่ ครูไพเมืองมาบอกนี่คือปูกันเรียบร้อยแล้ว เรียนกันเรียบร้อยแล้ว1แผ่น เดี๋ยวเรามาดูการทำงานในช่วงบ่ายกันนะคะ ซึ่งถือว่าเริ่มจะแดดร่มลมตกแล้วกันนะคะ ก็มีพวกเราค่ะชาวชุมชนหลายคนแล้วนะคะ ที่ละวางจากงานประจำของเรานะคะ แล้วก็มาช่วยในเรื่องของเทปูนลานเทียนอันหมานแห่งนี้ค่ะ เราแอบเห็นนะคะ มีศิลปินปูนปั้นค่ะ ศิลปินปูนจริงๆนะคะ วันนี้มาช่วยเทด้วย เจริญคำค่ะเปีย
ทำครับ
เป็นยังไงบ้างคะมาวันนี้ธรรมดาก็อยู่กับปูนอยู่แล้ว แต่ปูนวันนี้มันมีความแตกต่างจากงานปูนที่เราทำยังไงบ้างคะ
ปกติผมทำ stone house ทำปูนให้เป็นผิวหยาบ ทำปูนให้เป็นผิวหินทราย วันนี้เป็นอารมณ์ที่แตกต่างมาก
มันต้องเรียบมันต้องเนียบนะ
เป็นอีก feel หนึ่งให้มันเนียบเรียบ แต่ก็รู้สึกสนุกดีครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆมาช่วยกันเยอะครับ
หลังจากที่หลวงปู่ดำริว่าจะทำเทียนอันหมานเนี่ยในความรู้สึกของเปียเนี่ย คิดเป็นยังไงบ้างอะธรรมดาเราก็จะทำงานที่แบบว่ามันจะออกเป็นธรรมชาติเนาะแต่อันนี้หลวงปู่จะให้เป็นลานเรียบเลยอะ
อ๋อต้องเชื่อวิสัยทัศน์หลวงปู่ครับ ผมว่ามันจะต้องมีอะไรที่พิเศษแตกต่างออกไปครับ พิเศษแตกต่างออกไปครับผม
แล้วครั้งนี้ค่ะเป็นงานที่เราไม่ได้จ้างช่างเนาะอุปกรณ์เครื่องมือเราก็เอามาเองเนี่ยเปียรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าการทำเองเนี่ยมันจะได้งานที่ละเอียด และมันจะได้งานที่ประณีตกว่า และที่สำคัญมันประหยัดเงินครับ เนี่ยประหยัดเงินเนี่ยช่วยกัน แล้วก็ คนได้มาช่วยกันเนี่ยได้มีกิจกรรมได้มีงานเนี่ยนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยได้ช่วยกัน ครับ
เรามาคุยเรื่องแบบว่าเหมือนอาจินไตเนาะ เปียว่าอนาคตเนี่ยลานตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นในวิสัยทัศน์ของศิลปินอย่างเราอะ
ผมก็น่าจะเป็นลานอเนกประสงค์กิจกรรมอะไร อาจจะเป็นตลาดอริยะ ย่อมๆตรงนี้ของอาจจะเป็น2 เดือนครั้งหรืออะไรอาจจะบริเวณแค่นี้อะไรทำนองเนี้ยประมาณนั้นก็ได้ เพราะมันเป็นลานกว้าง
พูดถึง90 ปีหลวงปู่แล้วเนาะ เปียอยากจะพูดอะไรกับหลวงปู่บ้าง
ก็ ก็อยากให้หลวงปู่เป็นร่มโพล่มไทรอยู่นานๆนะครับผมร้อยกว่าปีอย่างที่พ่อครูตั้งใจนะครับผม ก็จะพยายาม ภาคเพียรแล้วก็ ลดกิเลสให้ได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ทำงานช่วยหลวงปู่ ไปนานๆครับผม
อนุโมทนาสาธุค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มาปฏิบัติบูชาพ่อครูมาเป็นเวลานานค่ะ ศิลปินอาเปียอหม่องซึ่งเป็นศิลปินที่บ้านราชเนี่ยค่ะ ที่สร้างสรรค์งานศิลปะมากมายหลวงปู่ใช้คำว่าเรี่ยราดเลยนะเปีย <laughs> ศิลปินเปียหม่องในทำงานเรี่ยราดคือมีอยู่ทุกที่ในบ้านราชเลย นะคะ ก็ครั้งนี้ค่ะจากทำงานที่มี texture ต่างๆ แต่ว่ามาทำงานที่เรียกว่าเป็นเรียบร้อยให้เป็นระเบียบ ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายเช่นกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าชาวชุมชนก็ยังอยู่นะคะ ชาวคุ้มสีแดง แล้วก็คุ้มสีชมพูยังอยู่ช่วยงานค่ะ แล้วงานช่วงเย็นนะคะ ขอบอกนะคะ เมื่อกี้ก็แอบไปลองไปทำแล้วนะคะ เป็นงานที่มีรายละเอียดมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่มาขัดพื้นที่หลังจากที่เทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พอแห้งสักนิดนึงอะค่ะ เราก็จะมีการขัดหยาบก่อน พอขัดหยาบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกวาดพื้นทรายออกกวาดเศษใบไม้เศษวัสดุต่างๆออก เสร็จแล้วค่ะ ก็จะมีการขัดละเอียด ตัวขัดละเอียดนี่แหละค่ะ โอ้โห ในสูตรของครูภัยเมืองก็พยายามที่จะกลบหลุมให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองปูนนี้นะคะ มองปูนเหมือนใบหน้าเราเลยค่ะ เพราะว่า ถ้ามีหลุมตรงไหนเราก็ต้องกลบไม่ให้มีหลุมมีบ่อ หรือว่าไม่ให้มีหลุมสิวตรงไหนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องทนุถนอมด้วยนะคะ พอกลบเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ต้องค่อยๆปาดให้เรียบ พอปาดให้เรียบเขาเรียกว่าพอเนี่ยนะคะ พอเป็นหยาบๆเนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยต้องมาถึงงานละเอียดอีกค่ะ งานละเอียดก็คือ จะต้องเอาฟองน้ำรองพื้นนะคะ แล้วก็จะมาขัดละเอียดเพื่อที่จะให้ได้พื้นคอนกรีตเรียบเนียนสวยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ หลายคนค่ะ เกือบ 30 คนเลยนะคะ ที่มาช่วยในเรื่องการขัดพื้นคอนกรีตค่ะ ตั้งแต่งานหยาบนะคะ งานละเอียด จนสุดท้ายเป็นงานสวยอย่างนี้แหละค่ะ ท่านผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจนะคะของชาวชุมชนจริง ๆ ค่ะแม้ว่าแต่ละคนนะคะ ไม่เคยทำงานนี้มาก่อน แต่พอครูภัยเมืองได้สอนนะคะ อย่างนี้ฉันก็ตั้งใจอย่างมากเลยนะคะ ที่แบบว่า โอ้ทำยังไงล่ะต้นหลุมเป็นบ่อยังไง ท่านฟ้าไทยมากระซิบบอกว่าอีทเอ้ยให้นึกถึงหน้าตัวเองไว้ก่อน เมื่อก่อนเคยแต่งหน้ายังไงก็อย่างนั้นแหละอ๋อดิฉันก็นึกบางอ้อเลยนะคะอ๋อแปลว่าเราต้องมีความนุ่มนวลมือต้องมียก 45 องศานะทั้งเป็นก้นหอยนะโอ้โห ถ้าไม่ได้ลงมือทำนะคะ จะไม่ทราบสิ่งเหล่านี้เลยค่ะ ก็ถือว่าทุกคนที่มาร่วมกันเทปูนในครั้งนี้นะคะ เป็นประวัติศาสตร์ของทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ได้มีสภาวะในการที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ เพื่อที่จะหวังว่าให้เกิดลานเทียนอันหมานที่สวยงามค่ะ